สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเนื้อหาวิชาชีววิทยาในหัวข้อการหายใจระดับเซลล์นะครับ คลิปนี้จะเป็นเนื้อหาในส่วนที่ 2 นะครับ เรื่องปฏิกิริยาไกลโคไลซิสและผู้บรรยายคลิปนี้คือมาสเตอร์ Todsapon Kositpon ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ปฏิกิริยาไกลโคไลซิสนะครับคำนี้เนี่ยมี 2 คำนะครับที่มาผสมกันนะครับ คือคำว่าไกลโคนะครับหมายถึงสารอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตและคำว่าไลซิสนะครับแปลว่าเล็กลงหรือลดลงนะครับ ดังนั้น 2 คำนี้เมื่อมาผสมรวมกันแล้ว จึงมีความหมายหมายถึงการสลายสารอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตหรือการสลายน้ำตาลนั่นเองตรงกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่า sugar splitting ครับ นักวิทยาศาสตร์ที่ทำการศึกษาปฏิกิริยาไกลโคไลซิสนะครับมีหลายท่านด้วยกันนะครับ อาทิเช่น เอมเดนนะครับ เมเยอร์ฮอฟ พานัสนะครับ แล้วก็ในการที่ทั้ง 3 ท่านนี้เนี่ยศึกษาค้นพบปฏิกิริยาไกลโคไลซิสนะครับทำให้ทั้ง 3 ท่านได้รับรางวัลโนเบลด้วย ดังนั้นเราอาจจะเรียกปฏิกิริยาไกลโคไลซิสเพื่อเป็นเกียรติกับนักวิทยาศาสตร์ทั้ง 3 ท่านนี้นะครับว่าปฏิกิริยา EMP pathway นะครับ ปฏิกิริยาไกลโคไลซิสนะครับพบในเซลล์สิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นโปรคาริโอตหรือยูคาริโอตเซลล์ครับโดยที่จะพบบริเวณไซโตซอลของเซลล์ครับ เนื่องจากว่าเป็นปฏิกิริยาที่พบทั้งโปรคาริโอตและยูคาริโอตนั่นหมายความว่าปฏิกิริยาไกลโคไลซิสนี้เป็นปฏิกิริยาที่ไม่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนครับดังนั้นผลิตภัณฑ์ของไกลโคไลซิสเนี่ยสามารถที่จะนำไปใช้ในปฏิกิริยาการหายใจแบบใช้ออกซิเจนก็ได้ หรือปฏิกิริยาการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจนก็ได้เช่นกันครับ ปฏิกิริยาไกลโคไลซิสนะครับจริงๆแล้วเนี่ยแบ่งออกเป็น 10 ปฏิกิริยาย่อยด้วยกันครับแต่ว่าเราจะมารวบกันเป็น 2 ระยะครับดังนี้ฮะ ระยะแรกครับเราเรียกว่า energy investment phase นะครับหรือว่าระยะการลงทุนครับ และระยะที่ 2 เรียกว่า energy payoff phase นะครับหรือว่าระยะการทำกำไรครับ ไกลโคไลซิสในระยะที่ 1 นะครับหรือระยะของการลงทุน energy investment phase นะครับตรงนี้เนี่ย ในความหมายนะครับอยากให้นักเรียน เข้าใจจุดประสงค์ตรงนี้ก่อนนะครับปฏิกิริยาไกลโคไลซิสเนี่ยสลายน้ำตาลเพื่อให้ได้พลังงาน นั่นหมายความว่าพลังงานเนี่ยเป็นสิ่งที่ปฏิกิริยานี้ต้องการถูกไหมครับแต่ว่าในการที่จะสลายสารอาหารเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะสลายกลูโคส แล้วก็รวดเดียวกลายเป็นพลังงานได้เลยครับมันจำเป็นต้องมีการซอยย่อยเป็นปฏิกิริยา10ปฏิกิริยาที่เกริ่นนำไปก่อนหน้านี้แล้วครับมันจะเหมือนกับการทำธุรกิจครับเมื่อเราจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ยเราไม่มีทรัพยากรอะไรเลยเราทำไมครับเราจำเป็นที่จะต้องใช้เงินส่วนตัวในการลงทุนซื้อของต่างๆครับเข้ามาเพื่อที่จะทำให้เกิดสินค้า Product แล้วก็นำสินค้า Product ของเราไปขายแล้วพอเราขายเกิดอะไรขึ้นครับเราจะได้เงินนั่นแหละครับกลับมาครับและเมื่อเงินที่เราได้กลับมาเนี่ยมากกว่าเงินที่เราลงทุนไปนั่นหมายความว่าเราได้กำไรครับ ดังนั้นปฏิกิริยาไกลโคลิซิสเนี่ยก็จะมี concept คล้ายๆกันครับคือเป็นไปเพื่อให้ได้พลังงานแต่การจะเกิดปฏิกิริยาได้นั้นคุณจำเป็นต้องลงทุนด้วยพลังงานก่อนครับดังนั้นจึงเป็นที่ไปที่มาของการเกิดรายที่1นั่นเองคือขั้นลงทุนครับ ในขั้นลงทุนเนี่ยจะมีปฏิกิริยาย่อยทั้งหมด5ขั้นด้วยกันครับภาพรวมของปฏิกิริยานี้นะครับก็คือจะนำกลูโคสนะครับมาสลายเป็นน้ำตาล C3 โดยที่จะใช้พลังงานในรูปของ ATP จำนวน2โมเลกุลครับเราเอาพลังงานมาเพื่ออะไรนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีการอธิบายเพิ่มเติมฮะในปฏิกิริยาทั้ง5ขั้นย่อยตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มดูปฏิกิริยาแรกกันเลยดีกว่านะครับ ปฏิกิริยาที่1นะครับจะมีการย้ายหมู่ฟอสเฟตนะครับจาก ATP ไปไว้ที่กลูโคสทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ก็คือกลูโคส6ฟอสเฟตและ ADP ครับสำหรับเอนไซม์ที่เร่งปฏิกิริยานี้ก็คือเฮกโซไคเนสครับผม ปฏิกิริยาต่อมานะครับจะมีการเปลี่ยนโครงสร้างนะครับของกลูโคส6ฟอสเฟตไปเป็นฟรุกโตส6ฟอสเฟตนะครับซึ่งถือว่าเป็นไอโซเมอร์กันนะฮะเอนไซม์ที่เร่งปฏิกิริยานี้ก็คือฟอสโฟกลูโคไอโซเมอเรสนะครับ ปฏิกิริยาที่3นะครับจะมีการเติมหมู่ฟอสเฟตเพิ่มเติมนะครับโดย ATP ย้ายหมู่ฟอสเฟตจาก ATP ไปไว้ที่ฟรุกโตส6ฟอสเฟตทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ก็คือฟรุกโตส16ไบฟอสเฟตและ ATP ครับ เมื่อจบปฏิกิริยาที่3นะครับฟรุกโตส16ไบฟอสเฟตเนี่ยจะเป็นสารที่มีพลังงานสูงมากๆครับตามคอนเซปต์เลยก็คือว่าสารที่มีพลังงานสูงจะมีความไม่เสถียรครับดังนั้นเมื่อมีอะไรไปกระตุ้นเนี่ยมันก็จะเกิดการแตกตัวได้ง่ายครับเพราะฉะนั้นฟรุกโตส16ไบฟอสเฟตนะครับจะถูกกระตุ้นโดยเอนไซม์ชื่อว่าอะโดเลสนะครับทำให้มันแตกตัวออกเป็นน้ำตาล C3 จำนวน2โมเลกุลด้วยกันครับก็คือไดไฮดรอกซีอะซิโตนฟอสเฟตหรืออักษรย่อนะครับเรียกว่า DHAP ครับและอีกตัวหนึ่งก็คือกลีเซอรอลดีไฮด์3ฟอสเฟตนะครับหรือว่า G3P ครับ เมื่อถึงปฏิกิริยาที่4ครับน้ำตาล C3 ทั้ง2ชนิดนี้นะครับจะสามารถนำไปใช้ในปฏิกิริยาต่างๆภายในเซลล์ได้ครับนำไปสังเคราะห์เป็นสารอื่นๆที่มีขนาดโมเลกุลใหญ่กว่าเช่นโปรตีน คาร์โบไฮเดรตอื่นๆ หรือไขมันอื่นๆได้นะครับ แต่ตอนนี้เรากำลังสนใจปฏิกิริยาการหายใจแบบใช้ออกซิเจนใช่ไหมครับ ในปฏิกิริยาการหายใจแบบใช้ออกซิเจนเนี่ย สารที่จะนำไปเกิดปฏิกิริยาต่อได้ครับ มีแค่ G3P เพียงตัวเดียวเท่านั้นครับ ถึงตรงนี้หลายคนจะเกิดคำถามขึ้นในใจนะครับว่า อ้าว กลูโคส 1 โมเลกุลนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโครงสร้างมาเป็น G3P ไปใช้ได้แค่ 1 ตัว มันก็ไม่คุ้มค่านะสินะครับคำตอบคือใช่ครับ มันไม่คุ้มค่า แต่ว่าร่างกายของเราเซลล์ของเราอ่ะมีความฉลาดครับ ก็จะมีการเร่งให้เกิดปฏิกิริยาที่ 5 ต่อครับ ก็คือจะนำเอา DHAP ครับ ตัวที่เกิดขึ้นเนี่ยไปเปลี่ยนโครงสร้างนะครับ ไปเป็น G3P ซึ่งเป็นไอโซเมอร์ของมันครับ โดยเอนไซม์ชื่อว่า triose phosphate isomerase ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อจบปฏิกิริยาที่ 5 นะครับ จะถือว่าขั้นของการลงทุนเนี่ยจบสมบูรณ์นะครับ เราทบทวนกันนิดนึงนะครับ เราใช้กลูโคสไป 1 โมเลกุลนะครับ ได้ผลิตภัณฑ์ก็คือ G3P จำนวน 2 โมเลกุลครับ โมเลกุลแรกจะได้จากปฏิกิริยาที่ 4 ถูกไหมครับ แล้วก็ G3P อีกโมเลกุลหนึ่งจะได้มาจากปฏิกิริยาที่ 5 นะครับ แล้วก็มีการลงทุนใช้ ATP ไปเท่าไหร่ครับ ใช้ไปทั้งหมด 2 โมเลกุลนั่นเองครับ จากขั้นที่ 1 นะครับ เรามาต่อกันที่ขั้นที่ 2 ครับ ก็คือ Energy Payoff Phase หรือว่าขั้นของการทำกำไรครับ ตามคอนเซปต์ที่ทบทวนไปแล้วคืออะไรครับ เราลงทุนเป็น ATP ไปแล้ว เราต้องได้ ATP เป็นกำไรกลับมาครับ ปฏิกิริยาที่พบในขั้นนี้นะครับ มีทั้งหมด 5 ขั้นตอนด้วยกันครับ ภาพรวมของปฏิกิริยานี้ก็คือ การนำน้ำตาล C3 หรือว่า G3P ที่ได้ตัวนี้นะครับ ไปสังเคราะห์ให้กลายเป็น Pyruvate ครับผม ในการสังเคราะห์ ATP นะครับ ในขั้นนี้เนี่ย ปฏิกิริยาที่ใช้นะครับ จะใช้ปฏิกิริยาในรูปแบบที่เรียกว่า substrate level phosphorylation นะครับ ทบทวนนิดนึงนะครับ substrate level phosphorylation เป็นการสังเคราะห์ ATP นะครับ โดยการย้ายหมู่ฟอสเฟตจากสารที่มีพลังงานสูงอยู่แล้ว ไปไว้ที่ ADP ทำให้เกิดเป็น ATP นั่นเองครับ พูดง่ายๆว่าเป็นการสร้าง ATP หรือเป็น phosphorylation แบบง่ายที่สุดนั่นเองครับ เกิดปฏิกิริยาเป็น 2 เท่าอย่างไรครับ คืออย่างนี้ฮะ ใน 5 ขั้นตอนต่อจากนี้นะครับ มาสเตอร์จะอธิบายนะครับ โดยพูดถึง G3P แค่ตัวเดียวนะครับ แต่เราต้องอย่าลืมว่า 1 กลูโคสได้ 2 G3P ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเสร็จขั้นของการได้กำไรแล้วนะครับ ตอนที่มาสเตอร์สรุปเนี่ย มาสเตอร์จะมีการเอา 2 เข้าไปคูณ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่เกิดขึ้นตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการสับสนนะครับ เอาละครับ เรามาต่อปฏิกิริยากันต่อเลยนะครับ ปฏิกิริยาที่ 6 นะฮะ เป็นปฏิกิริยาแรกของไกลโคไลซิสเลยนะครับ ที่เป็นปฏิกิริยา redox reaction หรือว่าเป็นปฏิกิริยาที่มีการรับจ่ายอิเล็กตรอนนั่นเองครับ G3P ที่ได้จากปฏิกิริยาที่ 5 นะครับ จะทำหน้าที่เป็น reducing agent นะครับ หรือว่าเป็นตัวให้อิเล็กตรอนนะครับ ให้กับใครเอ่ย ให้กับ NAD บวกครับ ซึ่งจะทำหน้าที่เป็น oxidizing agent นะครับ หรือตัวรับอิเล็กตรอนครับ ในปฏิกิริยานี้จะมีการใช้หมู่ฟอสเฟตอิสระด้วยนะครับ เมื่อเกิดปฏิกิริยานะครับ เร่งโดยเอนไซม์ชื่อว่า G3P dehydrogenase นะครับ จะได้ผลิตภัณฑ์ก็คือ 1,3 ไบฟอสโฟกลีเซอเรตและ NADH นะครับ บวกกับไฮโดรเจนไอออนอีกด้วยนะครับ ปฏิกิริยาที่ 7 นะครับ เป็นปฏิกิริยาแรกของไกลโคไลซิสที่มีการสังเคราะห์ ATP เกิดขึ้นนะครับ ก็คือจะมีการย้ายหมู่ฟอสเฟตนะครับจาก 1,3 ไบฟอสโฟกลีเซอเรตไปไว้ที่ ADP ครับ เอนไซม์ที่เร่งปฏิกิริยานี้ก็คือฟอสโฟกลีเซอเรตไคเนสนะครับทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ก็คือ 3 ฟอสโฟกลีเซอเรตและ ATP นั่นเองครับ ย้ำอีกรอบนะครับว่า ATP ที่เกิดขึ้นเกิดจากปฏิกิริยาที่เรียกว่า substrate level phosphorylation หรือการย้ายหมู่ฟอสเฟตจากสารที่มีพลังงานสูงไปไว้ที่ ADP นะครับ ปฏิกิริยาที่ 8 นะครับ จะเป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของสารครับ โดยการย้ายหมู่ฟอสเฟตนะครับ จากคาร์บอนตำแหน่งที่ 3 ของ 3 ฟอสโฟกลีเซอเรตไปไว้ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 นะครับ กลายไปเป็น 2 ฟอสโฟกลีเซอเรตครับ โดยเอนไซม์ชื่อว่าฟอสโฟกลีเซอเรตมิวเทสครับผม ปฏิกิริยาที่ 9 นะครับ จะมีการดึงน้ำออกมา 1 โมเลกุลนะฮะจาก 2 ฟอสโฟกลีเซอเรตนะครับทำให้เปลี่ยนโครงสร้างไปเป็นฟอสโฟอินอล Pyruvate หรือ PEP นั่นเองครับ เอนไซม์ที่เร่งปฏิกิริยาได้แก่ enolase ครับ และปฏิกิริยาสุดท้ายแล้วของไกลโคไลซิสนะฮะ จะมีการย้ายหมู่ฟอสเฟตจาก PEP ไปไว้ที่ ADP ครับทำให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ก็คือ Pyruvate และ ATP นั่นเองครับ เอนไซม์ที่เร่งปฏิกิริยานี้คือ Pyruvate kinase นะครับ ถึงตรงนี้ถือว่าเป็นการจบปฏิกิริยาไกลโคไลซิสโดยสมบูรณ์แล้วครับ เรามาสรุป เนื้อหาที่สำคัญนะครับของปฏิกิริยาไกลโคไลซิสกันดีกว่านะครับ เราขอพูดถึง ATP ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการสับสนนะฮะ ATP เนี่ยเราใช้ไปในขั้นที่ 1 หรือขั้นของการลงทุนจำนวน 2 โมเลกุลด้วยกันนะฮะและได้ ATP กลับคืนมานะครับจากกระบวนการ Substrate Level Phosphorylation นะครับในขั้นของการทำกำไรจำนวน 4 โมเลกุลอย่างงนะครับ เพราะว่าที่มาสเตอร์อธิบายมาเมื่อ 5 ขั้นเมื่อสักครู่นี้มาสเตอร์อธิบายจาก G3P 1 โมเลกุล แต่ว่าเราต้องอย่าลืมว่าในขั้นลงทุนเนี่ยทุกอย่างต้องเกิดเป็น 2 เท่านะครับ ดังนั้น ATP จึงได้ 4 โมเลกุลนั่นเองครับ ได้มา 4 โมเลกุล ใช้ไป 2 โมเลกุล ดังนั้น ATP สุทธิที่ได้จากไกลโคไลซิสเราจะได้ทั้งหมด 2 โมเลกุลด้วยกันครับ รูปแบบสมการนะครับ สรุปโดยรวมๆนะครับ 1 กลูโคสนะครับ รวมตัวกับ 2 ADP 2 หมู่ฟอสเฟต และ 2 NAD บวกนะครับ ได้ผลิตภัณฑ์ดังนี้ฮะ 2 Pyruvate 2 ATP 2 NADH 2 ไฮโดรเจนไอออน และ 2 น้ำครับ สถานที่เกิดปฏิกิริยาเกิดที่ไหนครับ ไกลโคไลซิสเกิดที่ไซโตซอลนะครับของเซลล์นะครับ สารตั้งต้นย้ำอีกรอบนะครับ ตัวสำคัญสำคัญเลย สารตั้งต้นของไกลโคไลซิสเราใช้กลูโคสทั้งหมด 1 โมเลกุลครับ ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นตัวหลักๆที่น่าสนใจนะครับ เราได้ 2 Pyruvate 2 ATP นะครับ และ 2 NADH บวก 2 ไฮโดรเจนไอออนครับ เอาละครับ ตรงนี้ก็ถือได้ว่าเรามาถึงจุดปลายทางสุดแล้วของปฏิกิริยาไกลโคไลซิสนะครับ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นี้ครับ เพราะว่ามาสเตอร์ยังมีคำถามและคำตอบที่น่าสนใจมาฝากกันไว้ก่อนที่จะจบคลิปนี้ไปนะครับ สำหรับคำถามที่น่าสนใจตรงนี้นะครับมาสเตอร์ได้ยกตัวอย่างมา 3 คำถามด้วยกันครับ แล้วก็จะอธิบายคำตอบนะครับ ให้นักเรียนได้พอเข้าใจในคอนเซปต์ของเขานะครับ แต่ว่าจะไม่อธิบายในเชิงลึกเนื่องจากข้อจำกัดเรื่องของเวลา ดังนั้นแล้วใครสนใจนักเรียนสามารถไปศึกษาข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมกันได้นะครับ คำถามแรกนะครับ Pyruvate ที่ได้จากปฏิกิริยาไกลโคไลซิสเอาไปใช้ต่ออย่างไรนะครับ คอนเซปต์ที่เราได้พูดถึงตอนต้นคลิปเนี่ยเราบอกว่าปฏิกิริยาไกลโคไลซิสเป็นปฏิกิริยาที่ไม่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนครับ ดังนั้นผลิตภัณฑ์ที่ได้ซึ่งก็คือ Pyruvate เนี่ยสามารถนำไปใช้ในปฏิกิริยาอะไรก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นการหายใจระดับเซลล์ก็ได้ฮะ แต่ว่าถ้าเราโฟกัสเรื่องของการหายใจระดับเซลล์ครับ พบว่า Pyruvate ที่ได้เนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ทั้งการหายใจแบบใช้ออกซิเจน ซึ่งเราจะพูดถึงในคลิปที่ 3 และคลิปที่ 4 ครับ หรือจะสามารถนำ Pyruvate ที่ได้นี้ไปใช้ในกระบวนการหายใจแบบไม่ใช้ออกซิเจน ซึ่งเราจะพูดถึงเนื้อหานี้ในคลิปสุดท้ายหรือคลิปที่ 5 ครับ คำถามต่อมาคือสารอาหารชนิดอื่นๆ นอกจากกลูโคสสามารถให้พลังงานได้หรือไม่ ในปฏิกิริยาไกลโคไลซิสเนี่ยเราพูดถึงสารตั้งต้นคือกลูโคสตัวเดียวถูกไหมครับ แต่เราต้องอย่าลืมว่าสารอาหารที่ให้พลังงานได้ไม่ได้มีแค่กลูโคส มีทั้งโปรตีน ไขมัน และคาร์โบไฮเดรตตัวอื่นๆนะครับมาสเตอร์จะอธิบายแยก 2 ประเด็นอย่างนี้นะครับ ในกรณีที่เป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดอื่นๆ ที่ไม่ใช่กลูโคส สามารถให้พลังงานได้เช่นกันครับ โดยการเปลี่ยนรูปให้เข้าไปสู่ขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งของไกลโคไลซิส ยกตัวอย่างเช่นน้ำตาลฟรุกโตสครับ น้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยร่างกายเราจะใช้วิธีก็คือ เติมหมู่ฟอสเฟตให้ฟรุกโตสกลายไปเป็นฟรุกโตส 6 ฟอสเฟตแล้วสังเกตนะครับทำไมเอ่ย เข้าสู่ขั้นตอนของไกลโคไลซิสได้ หรือน้ำตาลกาแลคโตสครับ กาแลคโตสเนี่ยร่างกายเราจะเอากาแลคโตสนะครับไปเปลี่ยนเป็นกลูโคส 6 ฟอสเฟตแล้วก็เข้าสู่ปฏิกิริยาไกลโคไลซิสได้เช่นกันครับ นี่คือตัวอย่างของคาร์โบไฮเดรตชนิดอื่นๆ นอกเหนือจากกลูโคส มาดูกันที่สารอาหารที่ไม่ใช่คาร์โบไฮเดรตครับ อย่างเช่น โปรตีนและไขมัน มาสเตอร์จะยังไม่ตอบหรือยังไม่เฉลยนะครับ เพราะว่าเนื้อหาตรงนี้เนี่ยมาสเตอร์จะเอาคำตอบไปไว้ในคลิปที่ 4 นะครับ หรือคลิปเรื่อง oxidative phosphorylation นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนสามารถติดตามเพิ่มเติมได้ครับ คำถามสุดท้ายแล้วครับ แต่อาจจะตอบยาวนิดนึงครับ ถ้าร่างกายของเรามี ATP มากเกินไป สามารถควบคุมปฏิกิริยาได้หรือไม่ ความหมายของคำถามนี้ก่อนนะครับเผื่อบางคนอาจจะงง คืออย่างนี้ฮะ ATP เนี่ยเป็นสารให้พลังงานสูง แตกตัวง่าย แล้วนำไปใช้ในการทำให้เกิดเมตาบอลิซึมในร่างกายได้ ทีนี้ถ้ามี ATP มากเกินไปคำตอบคือมันไม่ดีครับ ไม่ดีเพราะว่าเมื่อ ATP มากเกินไปครับ จะไปเร่งให้เกิดเมตาบอลิซึมสูงเกินไปครับทำให้มีการสร้างสารบางตัวมากเกินไป หรือมีการสลายสารบางตัวมากเกินไปครับ เกิดอะไรขึ้นทำให้ร่างกายของเราเสียสมดุลนะครับ นักเรียนต้องอย่าลืมนะครับ สมดุลของสิ่งมีชีวิตก็คือ Dynamic Equilibrium มีมากก็ได้แต่อย่ามากเกินไป มีน้อยก็ได้ครับ แต่อย่าน้อยเกินไปครับ แต่ว่าการที่มี ATP มากจะทำให้สมดุลของสารที่เกิดจากเมตาบอลิซึมมันมากเกินไปหรือน้อยเกินไปทำให้กลายเป็นความผิดปกติ และอาจจะส่งผลให้เกิดเป็นโรคต่างๆ ได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปฏิกิริยาไกลโคไลซิสครับจะมีกลไกหนึ่งครับที่จะควบคุมไม่ให้มี ATP มากเกินไปครับ กลไกนั้นคำตอบก็คือเอนไซม์ที่มาสเตอร์ได้เกริ่นนำไว้ครับเอนไซม์ชื่อว่าฟอสโฟฟรุกโตไคเนสในปฏิกิริยาที่ 3 ครับ เอนไซม์ฟอสโฟฟรุกโตไคเนสเนี่ยเป็นเอนไซม์ชนิด allosteric enzyme นะครับหรือเอนไซม์ที่ถูกควบคุมการทำงานได้ครับ โดยที่ ATP จะเป็น allosteric inhibitor ครับ นั่นหมายความว่าเมื่อเกิดไกลโคไลซิสแล้วนะครับ แล้วได้ ATP เมื่อมี ATP มากเกินไปครับ ATP จะกลายไปเป็นตัวยับยั้งการทำงานของฟอสโฟฟรุกโตไคเนสครับทำให้เมื่อฟอสโฟฟรุกโตไคเนสนะครับถูกยับยั้งการเร่งปฏิกิริยาไกลโคไลซิสจะเกิดได้น้อยลงทำให้ ATP นะครับมีปริมาณที่ลดลงนั่นเองครับ เราเรียกกลไกนี้ว่า negative feedback control ครับ แต่ในกรณีที่ถ้าร่างกายเราขาด ATP ล่ะ ถ้าขาด ATP ครับ การสลาย ATP ให้ได้พลังงานเนี่ยทบทวนนะครับ ATP ปล่อยพลังงาน 7.3 กิโลแคลอรี่ต่อโมลนะครับ กลายไปเป็น ADP แล้วก็ปล่อยพลังงาน 7.3 กิโลแคลอรี่ต่อโมล กลายไปเป็น AMP นะครับ AMP เนี่ยเป็นสารที่บ่งชี้สัญญาณการขาดพลังงานครับ เพราะฉะนั้น AMP เนี่ยมันมีมาก นั่นหมายความว่าร่างกายเรา burn หรือสลาย ATP ไปมากแล้วนั่นเองครับ แล้ว AMP เนี่ยจะจัดเป็น allosteric activator ของเอนไซม์ phosphofructokinase นั่นหมายความว่าเมื่อร่างกายของเราครับสลาย ATP ไปเป็น AMP มากเกินไป AMP จะไปกระตุ้นการทำงานของ phosphofructokinase ส่งผลให้ปฏิกิริยาไกลโคไลซิสเกิดได้มากขึ้นนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นความฉลาดของร่างกายเราเลยนะครับ ที่สามารถที่จะควบคุมปฏิกิริยา 1 ไม่ให้มากเกินไป หรือไม่ให้น้อยเกินไปได้นั่นเองครับ เอาละครับ เราก็จบเนื้อหานะครับในคลิปที่ 2 เรื่องปฏิกิริยาไกลโคไลซิสกันแล้วนะครับ ย้ำนะฮะใจความสำคัญของปฏิกิริยาไกลโคไลซิสนะครับ ก็คือสถานที่เกิดปฏิกิริยาสารตั้งต้นหลักๆ คืออะไร และผลิตภัณฑ์ที่ได้ตัวหลักๆ มีอะไรบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำไปพูดถึงนะครับในคลิปต่อๆไปด้วยคลิปที่ 3 และคลิปที่ 4 นั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่านักเรียนจะได้ความรู้กันอย่างเต็มที่เลยนะฮะมาสเตอร์ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีลาไปก่อนนะครับ